สวัสดีครับ มาดูผลงานของเราช่วงบ่ายโมงครับเริ่มงานกันแล้วครับผมกับเจ้า คูโบต้า ยู ห้าห้า ครับ มาถึงที่ทำการเรียบร้อยครับผมกับพิกัดที่บ้านน้องรักครับ เทศบาลตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับกับอาจารย์ไม้ หยุดกันไปหลายวันครับผม จนลืมท่ากันหมดครับนี่ครับเพิ่งมาทำงานวันนี้ครับเนาะ แล้วก็เพิ่งย้ายจากบ้าน ติมครับเทศบาลสองชั้นครับ ไปฝากไว้หลายวันนะครับผม สี่ห้าวันแล้วเพิ่งได้มาวันนี้ครับ ก็เลยให้มาช่วยกันก่อนครับวันนี้ครับ ทีมงานของเราครับวันนี้เพิ่งลงงานช่วงบ่ายครับผมเนาะ เพิ่งกินข้าวเรียบร้อยก็ น้องๆทีมงานก็ได้เริ่มลงการครับ วันนี้อยู่ครบทีมครับกับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนา อยู่ทั้งสามคันสามเสืออยู่ร่วมกันครับผม เพื่อจะให้งานจบครับกลัวเรื่องฝนตกเรื่องฝนฟ้าอากาศครับ แต่ก็มาเจอปัญหาซะแล้วครับผม ข้างบนมีน้ำขังครับแล้วก็ดินร่วนปนทราย ดินสไลด์ดินพังอย่างเงี้ยผมเนาะแต่ชั้นล่างคือดินดานดินเหนียวครับ ไม่รู้ว่าชั้นที่สองความลึกที่หกเมตรของเราเหลืออีกสี่สิบห้า สี่สิบอ่าความละเอียงสี่สิบห้าองศาและเหลืออีกสี่เมตรห้าสิบ จะเจอดินอะไรครับผมยังไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ตอนนี้ก็น้องๆของเราเร่งทำการจวกจวกครับทั้งจวกทั้งจกครับเนาะ แล้วก็ใช้เจ้าคูโบต้า ยู ห้าห้า เกียร์ ดินตรงนี้ครับผม นะฮะ เรื่อง clearing อาจารย์ไม้ฝีมือแล้วครับเนาะความคล่องตัวของเจ้าคูโบต้า ยู ห้าห้า ครับ นี่ฮะคล่องตัวครับผมถือว่ารถเล็กแต่ว่าคล่องตัวหนึ่งคือการเดินสะดวกครับเคลื่อนย้ายสบายทำงานคล่องครับผม อาจารย์ไม้ครับนี่ฮะ กับคูโบต้า ยู ห้า ครับเสือยิ้มยากครับยิ้มน้อยคุยน้อยครับ แต่อย่างอื่นไม่น่าจะน้อยครับผมเนาะ น้อยแต่พูดครับกับยิ้ม แล้วรถก็น้อยๆครับ แต่เจ้าของบอกว่าของผมไม่น้อยครับผมไม่รู้อะไรน้อยเนาะ วันนี้ทีมงานเรามาครบทีมครับอาจารย์ฮะอาจารย์ปลั๊กอาจารย์ไม้ อยู่ด้วยกันทุกคนครับวันนี้ ให้น้องๆได้ช่วยเคลียร์ริ่งตรงนี้ก่อน แล้วก็นี่ฮะ ของเราจะจัดระเบียบพื้นที่ของดินครับผมเพราะว่าชั้นสองเราจะต้องมองว่าเราจะโยนไปฝั่งไหนครับเนาะอาจจะต้องโยนไปฝั่งนู้นครับเพื่อที่จะให้ดึงดินไปฝั่งนู้นเยอะที่สุดครับผมนะครับก็อ่าของท่านเปลี่ยนแผนคือเป็นที่นาตรงนู้นครับที่นาของสกายจะออกตรงนี้ครับออกนี้อ้อมมานี่ครับอ้อมมานี่ครับอ้อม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 มาตรงนี้ครับผมเนาะ แล้วก็ของสกายมีสอง อ่าสองข้างของแปลงครับ คลองไส้ไก่ความยาวที่ออกแบบมาคือหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเมตรครับ เนาะ แต่เรายังไม่รู้ว่าจะทำได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเมตรหรือเปล่านะเพราะว่าสถานที่อาจจะไม่เอื้ออำนวยครับผม วันนี้เลยพามาชมสารทหารเสือช่วงบ่ายของพวกเราทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผม นี่ฮะ น้องๆเมื่อกี้กินข้าวก็ประชุมกันแล้วครับว่าให้โยนดินประมาณไหนถึงจะได้รูปแบบตรงนี้ตรงนี้เพราะว่าเราต้องคุยกันครับผมว่าอาจะได้เข้าใจเวลาเราขึ้นรถแล้วคุยกันยากครับ ช่วงเช้าอาจารย์มาก็เพิ่งได้เอารถมาเนาะ นี่ครับผม ก็จะดึงดินตรงนี้นะครับช่วยเพื่อที่จะเอาดินตัวใหม่ขึ้นมาแทนครับ เราดึงดินให้ได้ตรงนู้นเลยครับผม นี่ฮะ เรื่องการทอยดินการย้ายดินนี่คูโบต้าผมก็ถือว่าโอเคเพราะว่าหนึ่งคือไม่ต้องไปเหมือนกับว่าถ้าเราอ่าตักลงไปบนดินแข็งดินดานเงี้ยมันจะมีปัญหาว่าเครื่องมันเล็กเนาะ แล้วก็ตัวเล็กครับแต่ว่าถ้าเหมือนกันว่าการย้ายดินทอยดินน่ะ ผมว่าโอเคครับเพราะว่าไม่ได้กดแรงหรือได้ดึงน้ำหนักแรงมากมายครับ นี่ครับผม นิ่งกิ๊กครับผม โอ้โหนี่ฮะ ตักประมาณครึ่งคิวครับผม นี่ ของพวกเราก็คือ ทีมงานรถขุดโคกหนองนาปั้นโคกหนองนาของทีมงานสรถขุดโคกหนองนาก็รับ ขุดโคกหนองนาไปทั่วที่ทั่วแดนนะครับมีตรงไหนจ้างเราก็ไป แต่ช่วงนี้เราก็จะมาทำงานอยู่ที่อำเภอกระสังจะเป็นส่วนมากครับพิกัดตอนนี้อยู่ที่ เทศบาลตำบลสองชั้นครับผม สองชั้นก็มีอยู่ที่สิบสองแปลงครับของเราก็เหมาทั้งหมดครับ โมเดลสามไร่ทั้งหมดครับผม เนาะ โอ้ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับกับโมเดลชั้นบนของเรากับโคกหนองนาโมเดลสามไร่ บ่อ บ่อใหญ่ครับตัวนี้มวลดินอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คิวครับ อีกแป๊บเดียวก็จบแล้วครับชั้นบนแล้วก็ได้ลงชั้นล่างกันแล้วครับผม วันนี้น่าจะได้ชั้นล่างสักหน่อยแล้วครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะจบครับบ่อนี้ ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับผมแล้วก็จะได้ย้ายเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับไปประจำการที่แปลงอื่นครับผมเนาะ ก็จะทิ้งเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ไว้ทำการขุดคลองไส้ไก่ครับแล้วก็เคลียริ่งพื้นที่ครับผมเนาะ ทีมงานของเรามีแต่ คนหนุ่มไฟแรงครับ น้องๆไฟแรงทุกท่านครับทุกๆคน เรื่องประสบการณ์เรื่องขุดลงนาก็ถือว่าโอเคครับผ่านงานมาหลายตำบลหลายอำเภอครับ กับทีมงานของพวกเราเจอหลากหลายหน้างาน เจอหลากหลายบริบทพื้นที่แล้วก็ ทำงานมาทุกแบบครับผม อันไหนหินเจอดินดานดินหินดินร่วนปนทรายดินสมองพวกเราเจอมาหมดครับเนาะ ถือว่าพวกเราก็มีประสบการณ์เรื่องขุดโคกหนองนา มาหลากหลายครับผมเนาะ นี่ครับผม ก็ฝนไม่น่าจะตกครับวันนี้ดูไปแล้วทำบรรยากาศครับ เนาะแต่ก็ยังไม่แน่ถ้าไม่ตกสักสองวันก็น่าจะจบแบบสวยงามเพราะว่าตรงนี้ดินมันต่ำครับพอตกลงมามันจะเฉะเฉะแฉะหน้าดูเลยครับตรงนี้ เนาะ ฝากทีมงานเราด้วยนะครับทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับกับทีมงานรถขุดมืออาชีพครับ ทีมงานรถขุด โคกหนองนาปั้นโคกหนองนาของ ลูกๆหลานๆคนกระสังครับผม แต่ว่าเราสามารถทำงานได้ทุกอำเภอทุกจังหวัดของอีสานครับเนาะ หรือว่าเราไม่ว่าจะไปไกลเพราะว่าอีสานเราก็ทำงานไม่ทันอยู่แล้วครับเพราะเรามีรถแค่สามคันครับ เราก็อยากทำงานให้สวยงามเราไม่ทำลวกๆครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมทีมงานสำหรับขุดโคกหนองนา วันนี้ก็มาอยู่ด้วยกันนี่แหละครับผมสามคัน อยู่บนพื้นที่ท่านครับ สวยงามครับผม คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม